ทุกทุกท่านคงอยากได้ยินเสียงท่านกันแล้วนะครับนะครับ ก็โอเควันนี้นะท่านประธานทัชชัยบริสุทธิ์นะครับ ก็ให้เกียรติกับพวกเรานะครับ เพราะวันนี้นะครับการที่เราทำงานนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความมั่นใจนะครับ ว่าวันนี้ คนที่จะพาเราหรือหรือหัวเรือนะฮะนะครับกัปตันเรือเนี่ยจะพาเราไปได้ถึงไกลขนาดไหนนะวันนี้ต้องฟังจากปากท่านเองนะครับ เพื่อให้เราเกิดความมั่นใจเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ทิศทางต่างๆ ที่ท่านมองและนโยบายที่ถูกเขียนเอาไว้อย่างชัดเจน และลงมือทำนะครับ วันนี้ท่านจะมาบอกเล่าเรื่องราวของ ที บี ไมโคร บอกเล่าอ่าเขาเรียกว่า ทำไมจึงมาเป็น ที บี ไมโคร ดีกว่านะครับพวกเราฟังจากปากท่านเองนะครับ เพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลานะครับ เราจะได้ยินได้ฟังท่านนะครับ ขอหัวใจรัวๆเลยครับรัวๆเลยให้กับ อ่าอ่าขอหัวใจรัวๆเลยครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ขอ อ่าขอเรียนเชิญท่านประธาน ทัชชัยบริสุทธิ์ครับโค้ชเจมส์ของเราครับ เสียงใครยังไม่ปิดไมค์ฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มานั่งคุยได้มาพูดจาได้ได้มา อ่าอ่าพูดคุยแล้วก็ได้เข้าห้องนะครับซึ่งเป็นห้องที่ อ่าผมค่อนข้างจะภูมิใจผมค่อนข้างที่จะรู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับที่เข้ามาแล้วเห็นสมาชิก นะครับมากมายจริงๆแล้วผมผมไม่ได้เข้าไปห้องไหนนะครับสิ่งที่ไม่ได้เข้าไม่ได้ถือตัวไม่ได้เป็นคนที่รู้สึกว่าอ่ามัน มันไม่อยากคุยกับใครหรือยังไงนะครับแต่สิ่งที่ สิ่งที่ผมไม่ได้เข้าไปเพราะว่าผมอยากให้อ่าผู้บริหารหัวหน้างาน upline หรือว่าหัวหน้าได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มร้อยและได้อ่า support ได้ดูแลทีมงานของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ถือเป็นโอกาสดีมากนะครับที่ผมได้มา อ่ารู้สึกว่าได้มาแชร์ประสบการณ์ได้มาฟังข้อคิดเห็นหรือได้มารับเรื่องราวต่างๆที่ทุกคนรู้สึกว่า อ่าเอ้ยเข้ามาอยู่บริษัทนี้แล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเอ้ยมาแล้วจะไปทางไหนทิศทางเป็นยังไงแล้วก็อ่าท่านผู้นำเนี่ยจะนำพาไปในทิศทางไหนนะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวนะครับว่าผมเนี่ย อ่าชื่อทัชชัยบริสุทธิ์นะครับเติบโตจากอ่าประกันชีวิตนะครับเติบโตจากคนคนหนึ่งที่ ไม่มีอะไรเลยเป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะร่ำรวยเป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะสร้างครอบครัวตัวเองให้ไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีเป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะสรรสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ แบ่งปันไปสู่สังคมส่วนรวมนะครับในในอดีตเนี่ยผมทำไม่ได้เพราะผมไม่ได้มีความพร้อมอะไรมากมายแต่ณวันนี้ผมมีโอกาสเพราะผมทุ่มเทกับการทำงานมาสิบสี่ปี นะครับกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับวันนี้ถือว่าในชีวิต มีพร้อมที่จะแบ่งปันในทุกๆคน นะครับจากที่ไม่มีอะไรก็สามารถที่จะสรรสร้างให้ตัวเองด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยความอดทนด้วยความจริงใจด้วยความที่เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่อยากจะยากจนและไม่อยากให้รุ่นลูกรุ่นหลานผมยากจนอีกต่อไปก็คือทุ่มเททำงานเพื่อตัวเองนะครับแล้วก็ได้สิ่งนั้นเข้ามานะครับวันนี้ก็คือถือโอกาส ว่าวันนี้จะขอแบ่งปันจะขอแชร์ประสบการณ์จะขอแชร์สิ่งต่างที่ตัวเองมีในระยะเวลา สิบสี่ถึงสิบห้า ปีเพื่อที่จะนำพาพี่น้องทุกท่านให้เปลี่ยนแปลงชีวิต นะครับผมทัชชัยบริสุทธิ์เนี่ยไม่ไม่ใช่เป็นคนที่ร่ำรวยมาก่อนนะครับ เป็นคนจน แต่อยากรวย ไม่อยากให้ชีวิตตัวเอง อยู่ในสถานะที่ไม่ต้องการอยากให้ชีวิตตัวเองเนี่ยอยากได้ในสิ่งที่ได้ก็เลยทุ่มเทสุดๆเพื่อกำลังของตัวเองนะครับเติบโตมาจาก วงการประกันชีวิตนะครับผมคิดว่าณวันนี้ถ้าเกิดกรณีที่ใครก็แล้วแต่ที่รู้จักอาชีพประกันชีวิต ผมเชื่อเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะยากผมเชื่อเป็นอาชีพที่ไม่ง่ายเลยนะครับที่นำกระดาษหนึ่งแผ่นแล้วก็ไปบอกเขาว่าสิ่งนี้มันดียังไงแล้วก็ไปทำให้เขาเข้าใจไปทำให้เขามีความเชื่อถือแล้วสามารถที่รับเงินมา หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้านหรือสิบล้านนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำต้องใช้ความมานะบากบั่นต้องใช้ความอดทนนะครับเพื่อจะฟันฝ่าในสิ่งนั้นไปได้แต่เวลานั้นมันผ่านไปแล้วมันก้าวข้ามไปแล้วณวันนี้สิ่งที่ผมต้องการ ผมอยากปีนบันไดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทีละขั้นนะครับเพื่อที่จะไปเจอสิ่งที่ทุกตัวเองฝัน ตัวเองอยากได้และผมเชื่อว่าทุกท่านณที่นี้ผมนั่งมองมีหนึ่งร้อยสี่สิบท่าน ผมเชื่อว่าทุกท่านก็อยากจะร่ำรวยอยากจะมีเงิน อยากจะซื้อในสิ่งที่ตัวเองซื้ออยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองได้และสิ่งสำคัญ ทุกท่านไม่อยากให้สิ่งที่เป็น ที่เราทำมาเนี่ย ลำบากก็คือลูกก็คือคนที่สืบทอดต่อไปจากในรุ่นรุ่นเรานะครับนั่นคือสิ่งที่ผมมีสิ่งที่ติดตัวผมมาตลอดเวลานะครับผมเติบโตมาผมจะผมยังบอกไม่ได้นะครับว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่า แต่ณวันนี้ผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมมี ทำให้ลูกผม มีความเป็นอยู่ที่ดีจากเรียนโรงเรียนวัด กลับมาได้เรียนโรงเรียนนานาชาติกลับผมต้องนั่งนั่งสองแถว ผมก็ มา นั่งรถเบนซ์รถ บี เอ็ม ได้นะครับซึ่งถือว่าวันนี้เป็นช่วงที่เรามีพอที่จะสามารถแบ่งปันได้ผมไม่ต้องการความร่ำรวยที่จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ต้องการให้ทุกคนเปลี่ยนชีวิตมาแบบผมแค่นั้นเอง นะครับก็ ตั้งใจนะครับวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนในทุกๆในทุกคนในห้องนะครับเป้าหมายนะครับวันนี้หลายคนอ่าก็ รู้สึกตั้งข้อสงสัยหรืออะไรอย่างไงก็แล้วแต่นะผมก็ไม่ทราบว่าเฮ้ยบริษัทจะไปในทิศทางไหนยังไงทำไมประธานไม่ออกมาทำไมประธานเอ้ยมีข่าวว่าต้องดึงคนนั้นดึงคนนี้มาทำงานนะครับชีวิตผมเนี่ยเป็นชีวิตที่ ต้องไต่เต้าตลอดเวลานะครับต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพื่อที่สิ่งต่างๆมันจะต้องดีขึ้นผมจะไม่จมปลักอยู่กับสิ่งต่างๆที่มันจะจำเจกับชีวิตนะครับผมจะสรรหาไปเรื่อยๆผมเป็นนักลงมือทำนะครับเพราะนั้นเนี่ยณวันนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในสัตว์คือเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อให้สมาชิกที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่ามาปั๊บเนี่ยมันมีความเติบโตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพิ่มขึ้นในตามลำดับที่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเออมันเพิ่มขึ้น บางครั้งสิ่งที่คิดมันไม่ถูกใจหลายๆคนครับเราต้องเข้าใจนะครับว่าวันนี้สิ่งที่เราถ้าเกิดเราชอบทำสิ่งไหนเราก็จะไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการแต่สิ่งที่เราฝืนใจสิ่งนั้นก็คือจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ นะครับมันต้องอดทนในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้บริษัท ที บี ไมโคร เป้าหมายที่เกิดขึ้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเหมือนผมเนี่ยครับ ให้เปลี่ยนแปลงในในสิ่งที่ว่ารู้สึกที่ดีขึ้นในรู้สึกที่รู้สึกว่าอยากได้ในสิ่งที่ได้มากขึ้นในแค่นั้นเองนะครับผมเป็นคนที่คุยไม่ค่อยเก่งนะครับส่วนมากเป็นนักลงมือทำผม ลงพื้นที่ตลอดเวลานะครับบางครั้งไม่อยากจะให้ใครพูดว่าเป็นประธานด้วยซ้ำไปเพราะการเป็นประธานเนี่ยรู้สึกมันสูงส่งมันรู้สึกว่ารู้สึกว่ามันมีใครเข้าไม่ถึงแต่ผมอยากเป็นคนที่ รู้สึกไปที่ไหนก็คือมีเพื่อนไปที่ไหนก็มีคนที่พร้อมที่จะเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันนะเราเป็นพี่น้องกันนะเราเป็นครอบครัวกันนะสิ่งที่เรามานี้เพื่อที่จะอยากให้ทุกคนเนี่ย เป็นลักษณะแบบผมแค่นั้นเอง รู้ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยอดีตนะครับผมไม่มีแม้แต่ตังค์ที่จะไปจ่ายค่ารถเมล์แต่วันนี้ผมเอาสิ่งนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจไปขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนี่เปลี่ยนแปลงชีวิตและผมเอาสิ่งที่โปรเอ็มทำได้ มาวางระบบ กับหลายๆท่านกับหลายๆทุกคนแต่กับทุกคนเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเดินไปจุดนั้นได้นะครับแต่สิ่งนั้นไม่ไม่ไม่ได้ยากนะครับวันนี้วิธีการต่างๆถ้าเกิดเราทำวิธีการเดิมๆเราทำสิ่งที่ทุกคนเคยเจอมาผลลัพธ์มันก็ไม่เปลี่ยนหรอกครับแต่ถ้าวันนี้ผมทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำเป็นยังไงอะไรยังไงรู้สึกสงสัยผมคิดว่าสิ่งนั้นนะผมทำถูกและผม ค่อนข้างจะมั่นใจว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงได้นะครับเปลี่ยนแปลงได้เพราะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ผมตั้งใจและทุ่มเทเป็นอย่างมาก ที่จะนำพา บริษัททีบีไมโครสู่ความสำเร็จ นะครับสิ่งที่ต้องการนะครับณวันนี้คือเป้าหมายสูงสุด ของตัวเอง นะครับจากไม่มีอะไร ตัวเองมีอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย ล้านไม่เยอะหรอกครับวันนี้ผมทำโดยมักน้ำน้ำมักน้ำแรงที่เข้ามาไม่เยอะนะครับแต่พอเรามีประมาณนั้นชีวิตของทุกคนผมเชื่อว่าอยากมีเพิ่มอยากทำเพิ่มจับมีเงินหนึ่งร้อยอยากได้หนึ่งพันมีเงินหนึ่งพันอยากได้หนึ่งหมื่นมีเงินหนึ่งหมื่นอยากได้หนึ่งแสนผมก็เหมือนทุกท่านแหละครับถ้าเกิดวันนี้ผมได้จับเงินหนึ่งล้านผมก็อยากจะไต่ไปที่สิบล้านเพราะนั้นสิ่งที่ผมได้มาจากหนึ่งบาทถึงหนึ่งล้านไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ผมได้เอามาทำในในทำให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมที่จะ แบ่งปันหรือส่งต่อไปให้ หลายๆคนที่จะเข้ามาร่วมอุดมการณ์หรือทำงานกับผมแค่นั้นเองนะครับวันนี้ตัวเองก็อยากจะมีอะไรที่เพิ่มขึ้นนะครับบริษัทนะครับวันนี้เป้าหมายของบริษัทบริษัทก็อยากจะเติบโตเป็นขั้นบันไดนะครับจากการที่เรามีป้ามียอดขายผมถามทุกคนเสมอนะครับที่เข้ามา วันนี้ ผมไม่รู้นะครับว่าบริษัทเราเติบโตแค่ไหน นะครับผมก็ชอบถามกับหลายๆคนหรือพนักงานสตาฟที่อยู่บริษัทไม่บริษัทของเราเติบโตไหมในวันนี้ที่ผมเข้ามาจากที่ได้เวลาหกเดือนที่ผ่านมาเดือนแรกนะครับ ผมก้าวข้ามมาอยู่ที่ยอดขายอยู่ที่ประมาณสามล้านกว่าบาท เดือนที่สองขึ้นมาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สามอยู่ที่ประมาณเกือบสี่ล้านเดือนที่สี่อยู่ที่ห้าล้าน ผมก็กลัวว่าสมาชิกจะว่าว่าเอ้ยเราทำได้ดีหรือเปล่าแต่พอผมไปถามเขาบอกว่าเฮ้ยบริษัทบางบริษัทบริษัทขายตรงนะเขาเปิดมาเป็นปีเลยนะครับเขาเปิดมาเป็นสองปีเลยนะครับเขาไม่ได้ถึงขั้นนี้เลยนั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมรู้สึกว่าเราเดินทางถูกต้องแล้วเราเดินทางไปสู่ความสำเร็จหรือเส้นทางความสำเร็จที่มันรู้สึกว่าใช่แล้วนะครับผมก็ปั่นตัวเองแล้วก็เดินไปทุก ไปไปอย่างมั่นใจนะครับแล้วว่าณวันนี้สิ่งที่ผมคิดเนี่ย ผมคิดว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่า ผมคิดแล้วว่าเห็นผลและเห็นเป็นรูปธรรมอย่างนี้สมาชิกทุกท่าน ก็น่าจะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้ผมอยากให้สมาชิกทุกท่าน อดทน นะครับความอดทน นะครับ ผลลัพธ์มันหอมหวานเสมอ รู้ไหมครับความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นวันเดียวความสำเร็จมันเกิดขึ้นโดยการที่ทับถมของความล้มเหลวทับถมของความอดทนทับถมของความพยายามถึงจะสำเร็จนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมทำนี่มันง่าย นะครับทุกคนก็ทำได้หมดแล้วคนสำเร็จก็เดินเพ่นพ่านไปหมดแล้วในประเทศไทยในโลกนี้คนสำเร็จก็เต็มแล้วนะครับผมทำประกันชีวิตมารู้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าคนทำประกันชีวิตมันง่าย คนสำเร็จมีหลักรายได้หกหลักเจ็ดหลักเนี่ยเต็มไปหมดแล้วนะครับแต่แต่สิ่งที่ผมทำผมคิดว่าเฮ้ยผมถูกต้องผมมาทำขายตรงผมก็ถามว่าให้มันเติบโตมันได้ไหม นะครับถามทุกคนแต่ผมไม่ผมเป็นส่วน สิ่งที่ผมคิดนะครับส่วนหนึ่งผมคิดตลอดผมชอบคนทำงาน ผมไม่ชอบคนที่ไม่ทำงาน ผมไม่ชอบที่มานั่งนั่ง แต่ว่าอยากได้รายได้แต่ไม่ทำงาน นะครับไอ้นั่นคือสิ่งที่ผมพยายามพัฒนาไม่ชอบไม่ใช่ไม่ให้ไม่ไม่ให้เขาทำงานนะครับแต่ก็หาวิธีพัฒนาหาวิธีต่างๆที่ทำยังไงก็ได้ไม่ว่าการจัดประชุมการทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจ นะครับผมบริหารด้วยความเข้าใจ หลายคนคิดว่าผมบริหารไม่เป็น แต่ผมเชื่อนะครับว่าณวันนี้ถ้าไม่บริหารถ้าบริหารไม่เป็นเนี่ยผมไม่โตจากการที่อยู่ในหลุมและขึ้นไปบนฟ้าจากตรงไหนก็มันยากมากนะครับไม่สามารถที่ขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาขับรถเบนซ์ได้ผมว่าถ้าขับบริหารไม่เป็นเนี่ยมันมันสิ่งนั้นมันมันค่อนข้างจะเกิดขึ้นยาก นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจในสิ่งที่เราทำณวันนี้ผมอยากสร้างมั่นความมั่นใจให้ทุกท่านว่าณวันนี้ ผมเป็นนักลงลงมือทำผมมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก ผมเป็นคนจนที่อยากรวยและผมเชื่อว่าทุกท่านอยู่ที่นี่ เป็นคนที่จนหรือไม่จนหรือมีหรือมีมากแต่ทุกท่านอยากมีเพิ่มแน่นอนซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ที่ผมเป็นณวันนี้ นะครับผมอยากอยากจะบอกว่าให้มั่นใจเถอะครับ วันนี้ผมทิ้งประกันชีวิตในรายได้สี่ล้าน นะครับมาทำบริษัทขายตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เอาชีวิตและครอบครัวผม มาให้ล้มเหลวหรอกครับ ผมจะทุ่มเทสุดความสามารถ ความสำเร็จ มันไม่ได้ง่าย ความสำเร็จมันเกิดจากการที่เราจะดิ้นรนความสำเร็จมันเกิดจากความล้มเหลวที่ทับถมกันไม่รู้ที่กี่ครั้ง เจอบ้างมันเป็นเรื่องปกตินั่นคือประสบการณ์ที่ทำให้เราเดินไวขึ้น นะครับ อยากสำเร็จ เชื่อคนสำเร็จแล้วเห็นว่าคนที่เรามาเป็นผู้นำคนสำเร็จหรือเปล่า นะครับใครมาพูดกับเราผมนะครับผมทำประกันชีวิต ใครมาพูดกับผม ผมจะมองเขาตลอดว่า เขาสำเร็จให้ผมเห็นหรือเปล่า ถ้าเขาสำเร็จให้ผมเห็น ผมจะกราบเท้าแล้วก็เดินตามเขาตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่สำเร็จให้ผมเห็น ผมขอใช้วิชาความสามารถที่ผมมี ผมขอเดินไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ดิ้นรนและสรรหาคนที่สำเร็จเป็นแนวทางให้ผมเดินตาม เพราะผมเชื่อนะครับว่าวันนี้สังคมของเราจะอยู่ที่ไหน จะสร้างอยู่ในสังคมแบบไหนจะเป็นแบบนั้น ผมตอนเด็กๆไปอยู่กับเป็นนักฟุตบอลผมก็เป็นนักฟุตบอลเป็นนักกีฬาผมไปอยู่กับพวกขายอ่าพวกกินเหล้าเมายาผมก็ต้องไปกินเหล้าเมายากับเขา แต่ณวันนี้ถ้าเกิดผมประสบความสำเร็จมาแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครเดินร่วมทางกันก็จะเดินไปสู่ความสำเร็จอยู่ที่ท่านจะสู้อยู่ที่ท่านจะพร้อมที่จะเดินไปความสู่ความสำเร็จหรือเปล่า นะครับมันมันไม่ได้ง่ายแต่ไม่ยากเลยนะครับวันนี้ผมเอาประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาประยุกต์กันเอาวิชาประกันชีวิตมาบวกกับวิชาของเครือข่าย เอาความรู้ความสามารถของผู้บริหารหลายท่านซึ่งผมดึงเข้ามา ผมไม่ได้เก่ง แต่ผมจะดึงคนเก่งเข้ามาเรื่อยๆเพื่อที่จะมาสั่งสร้างสมประสบการณ์เพื่อที่จะไปเป็นแบบอย่างหรือแบบแผนหรือเป็นแนวทางให้ทุกคนเดินตาม นะครับผมเชื่อลักษณะอย่างนั้นณวันนี้นะครับ ผมมองคือนั่งคิดหรือว่านั่ง นั่งอ่านหรือนั่งมองทุกสิ่งอย่างผมตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับผมนอนประมาณสี่ทุ่ม นะครับตื่นตีสี่ตื่นมาผมก็จะเรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อที่จะ ทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาขึ้นตลอดเวลา นะครับและผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับวันนี้ผมเป็นครั้งแรกที่เข้ามาคุยในห้องนี้นะครับต้องขอ ขอโทษขออภัยถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมคุยมันทำให้ทุกคนไม่สบายใจ นะครับสิ่งที่ผมคุยมันทำให้ไปกระทบจิตใจใครบ้างแต่ผมเชื่อว่าถ้าสิ่งที่ผมทำและผมคุยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตสามารถทำให้ทุกคนเนี่ย รู้สึกยิ้มได้สามารถให้ทุกคน ลูกมานั่งบอกว่าเฮ้ยพ่อเฮ้ยแม่ เนี่ยเราดีขึ้นเลยนะทำให้ชีวิตเปลี่ยนเนี่ยผมรู้สึกว่านั้นนะผมจะภูมิใจ นะครับผมแล้วก็จะภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ แต่สิ่งที่คุยไปก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอนะครับที่ที่อยากจะแชร์นะครับผมไม่ไม่ไม่ใช่เป็นนักวิชาการ ผมไม่ใช่เป็นนักเครือข่ายผมไม่ใช่เป็นนัก นักอะไรนักเป็น motivate อะไรก็แล้วแต่แต่ผมอาศัยประสบการณ์ที่ผมเจอมาตั้งแต่อดีตแล้วมาเล่าสู่กันฟังว่าชีวิตเนี่ยมันจะเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนแบบไหน นะครับมันต้องเปลี่ยนยังไงมันต้องทำยังไงมันต้องอดทนปากกัดทีนตีนถีบประมาณไหนถึงจะไปเจอจุดสูงสุดได้นะครับ ผมเป้าหมายในชีวิตเมื่อก่อนอยากมีรายได้แค่หมื่นห้านะครับ แต่พอผมไต่ไปถึงหมื่นห้าผมก็อยากได้ห้าหมื่นพอผมไต่ถึงห้าหมื่นผมอยากได้อยู่ที่ห้าแสน เพราะทุกคนก็มีความคิดแบบผมผมเชื่อในลักษณะนั้น นะครับ ที บี ไมโคร เป็นบริษัทที่ตอบโจทย์เป็นบริษัทที่กลั่นกรองเป็นบริษัทที่ผสมผสานนะครับระหว่างความสำเร็จของอาชีพที่ผมเคยมีมาแล้วก็มาบวกกับคนที่มีความรู้ประสบและมีประสบการณ์นะครับ วันนี้มีความเปลี่ยนแปลงของบริษัทค่อนข้างจะมากในตัวของบุคลากร นะครับแต่ให้ทุกคนเชื่อนะครับ ผมจะเอาคนที่ดีที่สุด มาพัฒนาสมาชิกหรือ member ทุกคนให้ไปในสิ่งที่สูงที่สุดให้เร็วที่สุด เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่การสรรหาคนที่ดีที่สุดย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับองค์กร การเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นมันก็มีการเปลี่ยนแปลงถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนมั่นใจ ใครอยากไปไหนผมเคารพสิทธิ์ของท่าน ท่านไปเลยนะครับแต่สิ่งที่ไปท่านต้องเอาความสำเร็จมาโชว์คนอื่นด้วยท่านถึงจะมาบอกและชักชวนคนอื่นไปได้ แต่ส่วนตัวผมผมจะพัฒนาในตามในตามสิ่งที่ผมมีความสามารถ แล้วเอาความสำเร็จพูด วันนี้ใครจะตัดสินใจไปไหนผมไม่ว่า แต่บริษัททีวีไมโคร ยินดีต้อนรับทุกท่าน ไม่ตัดสัญญาใคร ไม่ไป บล็อกอะไรใคร ทุกคนอยู่ได้รับเงินเดือนเหมือนเดิมได้ยัดรับสิ่งต่างๆเหมือนเดิม นะครับเพราะผมเชื่อว่า เราวันนี้อาจจะทำดีที่สุดแต่ไม่สามารถจะดึงดึงความสามารถหรือดึงสิ่งที่ท่านต้องการได้โอเคท่านก็ไปหาสิ่งที่ดีกว่านั่นคือเรื่องปกติของมนุษย์ แต่ณวันณวันใดวันหนึ่งที่ท่านไป แล้วเปรียบเทียบระหว่าง ที บี ไมโคร กับที่อื่น แล้วท่านโอเคเอ้ยไปที่อื่นมันไม่ใช่กลับมาได้ครับ ผมยินดีต้อนรับ ผมพร้อมที่จะแบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิม นะครับเพราะสิ่งนี้คือผมได้รับและก็ส่งต่อผมได้รับโอกาส จากคนที่ว่าให้โอกาสผมและผมจะใช้โอกาสนั้นให้ดีที่สุด และผมพร้อมที่ให้โอกาสในทุกๆคน นะครับโดยครับต่อไปเนี่ยเป้าหมายของบริษัททีวีไมโคร นะครับวันนี้บริษัทวางแผนไว้เยอะเลยนะครับแต่รู้ไหมครับว่าในหนึ่งปีสองปีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปบอกได้ผมไม่กล้าไปบอกหรอกครับว่าวันนี้ผมจะทำห้าร้อยล้านพันล้านในปีหน้า ด้วยเพราะว่ามันเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่พูดแล้วทำไม่ได้แต่ในใจที่ผมคิดเนี่ย ผมจะสรรสร้างความสำเร็จให้ทุกคน นะครับแม้เวลาเนี่ยมันจะ มันจะรู้สึกว่าเออนานไปหน่อย นะครับบริษัทผมเปิดมาไม่ถึงปีนะครับ ผมมียอดขายนะครับอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณเกือบห้าสิบล้าน ห้าเดือนเต็มๆเอง นะครับห้าสิบล้านผมก็ยังไม่ภูมิใจนะเพราะผมคิดว่าปีแรกต้องร้อยล้านปีที่สองต้องสามร้อยล้านปีที่สามต้องพันล้านผมคิดแบบนั้นผมนั่งทบทวนตัวเองอยู่ตลอดนะครับว่าวันนี้ผมผิดพลาดตรงไหน ผมถึงดึงบุคลากรที่ มีความสามารถเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามา คุณทำให้สมาชิกผมประสบความสำเร็จไม่ได้คุณก็ถอยไป คนนี้เข้ามาคุณทำให้สมาชิกผมเติบโตไม่ได้คุณก็ถอยไป ผมอยากเอาสิ่งที่ผมมี สร้างสรรค์หรือ คุยกับเขาว่า เขาคนที่เข้ามาต้องให้สมาชิกของผมประสบความสำเร็จ นะครับในอนาคตนะครับ ในปีนี้แผนการทำงานสองคนวันนี้ผมได้ดึงทีมออฟไลน์และออนไลน์คือเป็นรองประธานสองท่านซึ่งผมเชื่อมั่นว่าสองสองท่านนี้มีความสามารถบวกกับสิ่งที่ผมเนี่ยนั่งมองอยู่ว่าเขาจะทำไปในทิศทางไหน ผมจะวัดผลการทำงานของเขาในทุกๆเดือน ไม่ได้วัดผลในหกเดือนหรือหนึ่งปีถ้าคุณทำคุณต้องทำเพราะผมเชื่อในการลงมือทำถ้าลงมือทำมันต้องมีผลงานถ้ามีผลงานก็คือต้องมีความเติบโตถ้ามีความเติบโตสมาชิกต้องมีรายได้เพิ่มนั่นคือสิ่งที่ผู้บริหารที่เข้ามาแล้วก็ทำได้ นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมคิดและเป็นพันธสัญญาในหัวใจผมตลอดเวลา นะครับเรื่องเงินน่ะ มันไม่สำคัญหรอกครับสิ่งที่สำคัญในตอนนี้เราจะหาวิธีการแบบไหนให้ สมาชิกหรือ member ประสบความสำเร็จ รู้ไหมครับว่าเงินน่ะทุกคนก็หาได้ เงินทุกคนวันนี้ผมไปตั้งกู้แบงค์ร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านผมก็ทำได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็เห็นว่าศักยภาพผมก็ผมอยู่บ้านราคาห้าสิบล้านนะครับ นะครับณวันนี้ผมก็ทำได้แต่วันนี้สิ่งที่ทำเนี่ยทำเพื่อที่จะให้ทุกคนเติบโตทำเพื่อที่คือระยะเวลาเนี่ยมันไม่ได้หนึ่งวันสองวันสามวันสำเร็จนะครับ นะครับแค่เผาข้าวหลามนะครับมันต้องใช้เวลาเป็นสี่สิบห้าสิบนาทีเลย นะครับวันนี้ความสำเร็จของเปลี่ยนแปลงชีวิตของแต่ละคนใช้เวลาหนึ่งปีสองปีผมว่าไม่นานนะ เพราะว่าผมพิสูจน์ตัวเองแล้วผมไป recruit หรือสปอนเซอร์ใครมาผมนั่งบอกว่ามาอยู่กับพี่ นะครับวันนี้ใช้เวลากับพี่สักหกเดือนได้ไหมถ้าเกิดหกเดือนคุณไม่ประสบความสำเร็จชีวิตไม่ดีขึ้นคุณถอยไปจากผมได้เลย นะครับแต่รู้ไหมครับว่าหกเดือนที่ผ่านมาที่ผมตั้งใจหรือมุ่งมั่นให้เขาทำงานเขาก็ได้เงินเดือนมากกว่าที่เขาเป็นอยู่ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน แต่ความสำเร็จเกิดขึ้นได้กับทุกคนถ้าเกิดทุกคนมีความตั้งใจที่มากพอมีความอยากที่มากพอมีความต้องการที่มากพอและมีความอดทนที่มากพอ นะครับวันนี้ผมไม่อยากอยากจะลงดีเทลหรือสิ่งต่างๆไปมากนะครับผมก็ขอแค่ว่าบอกสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองอยากจะให้เป็นและสิ่งที่ตัวเองต้องการให้เกิดขึ้นในอนาคตแค่นั้นพอ นะครับทีวีไมโคร ต้องเดินไปสู่ตลาดหลักทรัพย์ ตามโรดแมพที่ตั้งไว้ ต้องเดินไปให้สมาชิกไปสู่ความสำเร็จตามโรดแมพของตั้งไว้ แต่ว่าสมาชิก ต้องใจกับผมด้วย ต้องทุ่มเทกับผมด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่สามารถที่จะผลักใครที่คนอื่นฝืน เราผลัก คนอื่นก็ต้องก้มไปด้วยมันถึงจะด้วยไปด้วยกันได้นะครับแต่วันนี้สำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ ให้ผมได้มาพูดคุยทุกท่านที่ให้ผม ได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเพชรโคราชท่านโค้ชเดชหรือว่า ท่านดร.ภูนศักดิ์ที่มาคุยเมื่อกี้โค้ชโจ้หรือท่านรองโจ้ที่มาคุยในเรื่องออนไลน์นะครับหรือทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้ นะครับ ความจนนะครับ มันมันมันไม่สนุกเลยนะครับแล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีความคิดว่าเราอยากจะรวยมันก็รวยนะครับ อยู่ที่ mindset นะครับ mindset มันทำให้สิ่งที่เราคิดเป็นความจริง คิดใหญ่ อย่างคิดร้อยนะครับถ้าเกิดไม่ได้ร้อยก็อย่างน้อยได้ห้าสิบ ห้าสิบก็ดีกว่าสิ่งที่เราทำปัจจุบันอยู่แล้ว นะครับประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับ ทีวีไมโครเนี่ยจะเดินไปพร้อมกับท่านจะสำเร็จด้วยกันกับท่านวัตถุประสงค์ของผมที่เข้ามา ผมอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จเคียงคู่ไปกับบริษัท นะครับผมเอาลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณของผมเนี่ยเป็น เป็นตัวการันตี ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าผมยังมีชีวิตอยู่ บริษัททีบีมั่นคง ไม่ล้มหายตายจากไปจากแผ่นดินนี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอเคครับสุดยอดมากครับสุดยอด clear cut ชัดเจนนะครับ จาก คนที่เนาะเป็นเจ้าของนะครับเจ้าของที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนะครับกล่าวถึงนะครับเรื่องของคุณงามความดีนะครับแต่พอมาวันหนึ่งนะครับเราหมดความเชื่อเนาะความเชื่อมันหมดไปนะครับความเขาเรียกว่าความสั่นไหวในจิตใจก็เกิดขึ้นวันนี้ท่านมาเติมเต็มนะครับ กับสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกมั่นใจรู้สึกอยากไปต่อกับการเป็นนักสู้ของ ของ